ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ขนมครก
ขนมครก ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง สีเขียวนี่อะไร ฮะต้นหอม
ต้นหอม
แล้วก็อันนี้อะไร
คอน
อ่อนข้าวโพดแล้วก็อันนี้อะไร
ข้าวโพด ม่วง
<laughs> มันม่วง
มันม่วง
มันม่วง แล้วก็อันนี้อะไร
น้ำ
น้ำ แล้วก็อันนี้อะไร น้ำตาล
มันดำ
อันนี้อะไร เกลือ
เกลือก็ flour
flour แป้งข้าวเจ้า
เป็นคน
แล้วก็ coconut milk
นักเมียว
แล้วก็กะทินะ โอเค ต่อไปมาเริ่มทำกันเลย อันนี้เป็นตัวแป้งขนมครกนะคะอันดับแรก อันนี้ทำมาจากบ้านค่ะ เพราะว่ามันต้องปั่น ส่วนประกอบก็จะมี แป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีน้ำนะคะ แล้วก็มีข้าวสวย ทุกอย่างค่ะที่เป็นส่วนประกอบที่ตอนแรกที่เราพูดไปคือเอาทุกอย่างเนี่ยปั่นรวมกันก็จะได้เป็นแป้งขนมครกนะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าของขนมครก เราจะมาทำหน้ากะทิใช่ไหม
ใช่
ใส่ตัวกะทิลงไปก่อน ช้าๆใส่กะทิลงไปก่อน อันนี้จะเป็นหน้ากะทิ โอเค พอก่อนครับ ต่อไปลาวาใส่แป้ง อันไหนแป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ไหน
แป้ง ไอ้นี่อ่ะ
ใช่ อันนี้แหละ ลาวาเปิดแป้งไหม
ได้เลย
ลาวาเทลงไปเลย มาช่วย เทแป้งลงไป
โอ้
ลาวาช่วย
คุณช่วยด้วย
ลาวาช่วยด้วย โอเค พอ
แล้ว
ก่อน แล้วก็น้ำตาล
ก็ น้ำตาลได้เลย
น้ำตาลได้เลย
หนึ่ง
1 ช้อน
สอง
2อีกช้อนหนึ่ง
สาม
3โอเคพอ ต่อไปใส่อะไรต่อ อันนี้จำได้ไหมเรียกว่าอะไร จำได้ไหมครับ
ว่า
ไม่รู้ เกลือ
เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือช้อนหนึ่งพอ ช้อนหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะ โอเคได้ แบบนี้เราวาคนให้เข้ากัน คนนี้ให้เข้ากัน
โอเค
คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะ ละลายหมดหรือยัง ละลายหมดหรือยังไหนมาม่าขอดูหน่อย นี่ ละลายหมดแล้วได้แล้ว โอเคอันนี้ก็จะเป็นหน้ากะทิ ร้อนหรือยังวะ
กระทะร้อนนะครับลูก
ร้อนแล้วเหรอ ว่าปาด น้ำมันที่อย่างนี้มาทำให้ดูก่อนปาดน้ำมันอย่างนั้นแหละ ปาดให้ทั่วเลยเราว่าปาดให้ทั่ว จุ่มน้ำมันอีกไหม จุ่มน้ำมันอีกไหม มาช่วยจุ่มให้ ทั่วหรือยังมาช่วยไหม ใส่ให้ทั่วเลยใส่ให้ทั่วเลย โอเคทีนี้หลังจากนี้เราก็ รอแป๊บนึงรอให้ กระทะร้อนนิดนึง โอเคแล้ววะต่อไปใส่นี่เลย เขย่าก่อน มาโชว์มาโชว์หลุมหนึ่งมาโชว์หลุมหนึ่งมาโชว์ลาวาหลุมหนึ่ง มาโชว์ลาวาหลุมหนึ่ง เราใส่อย่างนี้นะ
ดูแล้ว
เอาแค่นี้พอไม่ต้องเต็มนะ เราใส่แค่นี้เอาหลุมต่อไปเลย ใช่ บีบเลยบีบ เราว่าทำไหม ลองดู อันนี้ได้เลยอันนี้เลยพอละ บีบออกไหม มันบีบไม่ออกมามาช่วย <laughs> Sorry โอเคทีนี้ใส่ หน้าขนมครกใส่ลงไปเลย ใส่หลุมนี้ก่อน เราว่าบีบด้วยเราว่าบีบเลย ใส่ต้นหอมไปเลยลาวาต้นหอมนี่ไม่ต้องรอให้กะทิมันเซ็ตตัวใส่ต้นหอมต้นสีเขียว ใส่ลงไปเลยอันไหนก็ได้ใส่ลงไปโอเคอันอื่นด้วย
แล้วก็อัน
อันอื่นต้องรอก่อนลาวาต้องรอก่อน ใส่อันนี้อันนึงก็ได้อันนี้ อันอื่นต้องรอให้กะทิมันเซ็ตตัวก่อนเดี๋ยวมันจม ผมมาไปเอาฝาหม้อก่อน ฝากระทะ
แล้วก็
อย่างอื่นข้าวโพดกับมันม่วงต้องรอก่อนรอให้กะทิมันเซ็ตมันถึงจะ โรยหน้าได้เพราะว่าถ้าเกิดเลยตอนนี้เนี่ยคือ มันจะจมละ
5 นาที
5 นาทีอ่ะ
ใช่
ถ้าครบ5 นาทีให้ลาวาบอกนะ ไหนได้ยังมาเช็คก่อน ดูดิมันจะจมอีกไหม
ใส่ได้แล้ว แล้วก็ใส่ได้แล้วเราปิดฝาแป๊บนึงก็ได้นะ
แล้ววะ เอามาใส่เลย ยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้น เอาว่าใส่ข้าวโพด ใส่มันม่วงด้วย
มันม่วง
หนึ่ง สอง
ใส่3ก็ได้ ใส่3ก็ได้ ไม่เป็นไรหยิบอันใหม่ดีกว่า เราไปข้าวโพดบ้างข้าวโพด
ข้าวโพด
สอง สาม แล้วก็
แล้วก็ แล้วแต่เลย
อันนี้
เอาข้าวโพดดีกว่า
ยัง สอง
ใส่เยอะๆกว่านี้ก็ได้
สอง สาม
3ใส่มันม่วงด้วย เหลืออีก2อันใส่อะไร เราว่าจะใส่อะไร ใส่สีเขียวเหรอ เราว่ากินเหรอ ต้นหอมเราว่ากินเหรอ
ไม่ใช่
ไม่กิน มาว่าใส่ข้าวโพดดีกว่า เนี่ยใส่ข้าวโพดดีกว่าพอแล้วครับ
แล้วก็
แล้วก็ปิดฝาเลยใช่ <laughs> sorry แล้วก็รออีก5นาที ไหนดูแล้วเราว่า มาเลย ไหนดูไหนฝาเอาเปิดฝาเอาฝาไว้ตรงนู้น โอเคไหนแล้ววะทำเหมือนพี่ออกมาทำให้ดูก่อนหนึ่งครั้ง อันนี้ดูเช็คอันนี้ก่อนนะ อันนี้ที่ลองดูดิโอ้เกือบไหม้แล้วเนี่ย หนึ่งอ่ะเรามาทำที่เหลือ
แล้วก็ใช่ไหม
อันนี้ไงเอานี้ก่อน เราตักขึ้นมา
กินแล้วเหรอ
ใช่สุกแล้วแหละ
อันนี้ตู้ก็ได้เหรอ
ได้ โอ้
สาม
มาช่วย
ปิดแก๊สก่อน
แล้วก็อันนี้เนาะ
เบาแค่
ปิดขึ้นมาสุดเลยครับ ขึ้น
ใช่ มันม่วง มาตักง่ายมากเลยอันนี้ ถาดแบบกระทะแบบนอนสติ๊ก ไหนเอาน้ำมาโชว์ก่อนที่เราวาทำเมื่อกี้ อันนี้เป็นกระทะแรกนะคะที่เราวาทำ เดี๋ยวเราลองมาทำใหม่กันกระทะที่2 โอเครอก่อน ไม่ได้มันม่วงต้องรอก่อน เราว่าใส่อันนี้ได้สีเขียวเนี่ย ต้นหอมใส่ต้นหอมได้ เราเอามาใส่ แค่2 อันก็พอแล้วมั้ง แล้วก็อันนี้ไง แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่อันนี้เปิดไฟอ่อนๆพอก่อน ที่เหลือพอก่อน รอให้ตัว แป้งมันเซ็ตตัวก่อน
Ma, I think we can
ร้อนใช่ไหม ดับเหรอ
Where's another plate? Where's the coconut? Oh, plate. อร่อยมากเลย
<laughs> โอ้ ท้องฟ้าสีชมพูเลยนะ สีชมพู
มันแล้วอ่ะ มันแล้วอ่ะ
มันก็จะมืดแล้วไง
คอยดูนะ
ท้องฟ้าน่ารัก
ใช่
ยังไงอะน่ารัก ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าเป็นสีชมพูเลย
ขอบคุณครับ Thank you for watching and please thumbs up to subscribe and see you in the next video. Bye bye.
บ๊ายบาย ป๊าป๊าพูดแล้วค่อยพูด ไหนดู
ขอบคุณครับ
ยัง
ขอบคุณครับ Thank you for watching and give thumbs up and subscribe and see you next and video again.
เอาไหม
Video bye bye.
เอาใหม่ again.